ครับสวัสดีครับเมนูก้อยปลานิลครับมื้อนี้ครับนี่ครับปลานิลสดๆขั้นแรกเราเอามาแล่ก่อนนะครับ แล่เอาแต่เนื้อออกจากก้าง นี่ครับ ได้เนื้อมาแล้วเราเอาแผ่ออก เสร็จแล้วมาหั่นครับ หั่นบ้างเป็นชิ้นเล็กๆตอนน้อยๆบางๆครับ นี่หั่นเป็นตอนบางๆครับ เก็บผักสะระแหน่ ผักสลัดน้ำหรือวอเตอร์เกต ไปใส่ลาบครับ ครับต่อไปเป็นขั้นตอนการปรุงครับบีบบักนาว บีบบักนาวลง แล้วก็คั่นครับ คั่นน้ำบักนาวเข้าเป็นเนื้อปลาครับ เสร็จแล้ว ใส่พริกผงครับ ผงชูรสครับน้ำปลา ตามด้วยผักที่เราหั่นไว้ครับแล้วก็คนอีกรอบหนึ่งครับ คนๆให้มันเข้ากันครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก้อยปลานิลครับ มาได้ครับกินข้าวนำกันครับก้อยปลานิล มาได้ครับกินข้าวกันครับ ก้อยปลานิล กับสตอดอง สนใจสั่งสตอดองก็สั่งเข้ามาได้นะครับ Facebook ผมคนไทยรักชาตินะครับซอยย้ายเพิ่นขายของ กระจายรายได้สู่คนแก่เนาะ ส่วนหัวส่วนกระดูกมันผมมาต้ม แซ่บกัน ไม่ทิ้งเลยครับ แซ่บ ผมก็ว่ามันแซ่บมันก็แซ่บโอเคนะครับสตอดอง เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งเลยสามารถเก็บได้เป็นปีครับ แซ่บอีหลี ก้อยปลานิล หั่นบางๆ แล้วไปคั้นกับน้ำมะนาวครับ บอกได้ว่าสุดยอดเลย แซ่บ แก้คาวด้วยน้ำต้ม <laughs> แซ่บสุดยอด เนี่ย คนมักกินขั่วไปขั่ว แซ่บ กับแกล้มสู้ตาย กราบสวัสดีนะครับ ลืมกราบสวัสดีตอนเปิดคลิปเพื่อความสบายใจของคนทุกคนนะครับนะ มาครับ เคยผมถ่ายไปแล้วแหละถ่ายไปประมาณครึ่งคลิปแล้ว ลืมกดกล้อง <laughs> แล้วก็กินไปเรื่อยนะก็เลยลืมมาเบิ่งเอ้าลืมกดนี่หว่าก็เลยมากราบสวัสดีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนะแต่โฆษณาใหม่ครับนี่ของไอ้ ยายฝากมาขายนะครับนะสตอดอง ขวดใหญ่50 บาท ขวดน้อย35 บาท สนใจก็สั่งเข้าไปที่ Facebook คนไทยรักชาตินะครับ คนไทยรักชาติหรือว่าเพจไก่ผมก็ได้ครับ เดี๋ยวแปะลิงก์เพจไก่ผมไว้ให้เข้าไปสั่งเลยนะครับ เก็บไว้เป็นปีได้ เก็บไว้กินเป็นปีได้ เป็นดองเกลือเนาะดองเกลือบ่แม่นดองน้ำนะถ้าดองน้ำมันเก็บได้ บ่กี่เดือนมันก็เสียนี่สามารถเก็บได้เป็นปีครับ ถือว่ากระจายรายได้สู่ชุมชนเนาะ ซอยๆกันไป กินกับน้ำพริก กับลาบว่าสุดยอดสตอดอง นั่งกินข้าวลืมกดกล้องเมื่อกี้ <laughs> ก็เลยเริ่มรายการใหม่ <laughs> มาครับ สำหรับเป็นของฝากญาติได้นะ ไปเมืองนอกเมืองนาก็ได้ครับ ล้างน้ำออก ล้างน้ำออกดีๆแล้วก็มาแช่น้ำอีกทีหนึ่ง กินได้เลยครับ ภาคอีสานก็สิบ่มีนะครับนะ <laughs> ผมว่ามีแต่ภาคใต้นะสตอดอง เฮ็ดกับข้าวกันหลงๆลืมๆเด้อครับ ระวังกั้ง แซ่บเลย ก้อยปลานิล ต้มนี่ ผู้เฒ่าบ้านเฮาสิใส่ขี้พร้อมเด้ครับ ขี้ปลานิลใส่น้อยๆมันขมๆเพิ่นว่านะ แต่มันแซ่บของมันดีเด้ แต่มันต้องเป็นปลานิลธรรมชาตินะครับ ปลานิล นี่ปลานิลเลี้ยงมันบ่ได้ แซ่บ แซ่บเด้อ เอานะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อน เอานะครับ ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก เดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ